อ๋อเนาะเป่าน้ำลายด้วย เออ มาละ นี่ใครอยู่ในกล้องอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ใครอยู่ในกระจกครับ นี่ใครอยู่ในกระจกครับ เห็นเปล่าครับ เห็นไหมครับ อาจารย์ เฮ้ มาเกาะยืน มาเกาะยืนหืม น้องบูม ภูมิครับปุ่มภูมิครับ อะภูมิครับภูมิภูมิ เนี่ย อะภูมิครับภูมิภูมิ สนใจ อะภูมิครับภูมิภูมิ กดอะไรมั่วไปหมดลูก อะภูมิครับภูมิภูมิครับ ภูมิครับภูมิภูมิครับ ยิ้มหน่อยสิ เฮ้ เฮ้ อะภูมิครับภูมิภูมิเฮ้ อาจารย์ อาจารย์ ขอหน่อยขอหน่อยขอ ขอหน่อยเนี่ยเนี่ย เฮ้ เฮ้ เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ ยิ้มหน่อยดิ น่าเครียดมากเลย เฮ้ยยิ้มหน่อย เฮ้